สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year สวัสดีปี 2025 นะคะ เย้ เย้ เย้
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ คิดดิวค่ะ ปีนี้ช่วงปีใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะ บิน ก็วันนี้ก็เอาช่วงเวลาของการ landing เครื่องในมุมมองของนักบินเนาะ มาให้ทุกคนได้ เห็นกัน มุมที่คนก็จะไม่ค่อยได้เห็นต้องเรียกว่าผู้โดยสารไม่ค่อยได้เห็น แต่นักบินเห็นทุกวัน เบื่อเลย <laughs> ก็มันก็จะมีทั้งเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีเรื่องของการตัดสินใจหลายอย่างเนาะ แต่ก็ท้ายนี้ก็นำผู้โดยสารมาลงอย่างปลอดภัยค่ะ ในช่วงปีใหม่นี้ใครเดินทางก็ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ยังไงก็ฝากตัวต่อด้วยกันไปอีกปีเนาะ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกรอบค่ะ
สวัสดี ผมนนทรี วันนี้เราอยู่ในป่าเขตร้อนแถวประเทศไทย อากาศร้อนมากๆ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ที่ไหน <sighs> เหนื่อยเหลือเกิน หวังว่าผมจะออกไปได้ในเร็วๆนี้นะ เหงาชะมัดเลยนะ
มาเที่ยวนะคะ หนาวมาก
สวัสดีครับ สวัสดีเอลวินและชิบะทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนายพอยวิซิล่า คลิปนี้นะครับก็จะเป็น vlog ปีใหม่ที่จะไปรวมกับชิบะท่านอื่นๆสำหรับผมนะครับก็ช่วงปีใหม่ผมก็เดินทางกลับจากฝึกงานนะครับมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านก็ยังไงคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 หรือปีคศ 2025 ผมก็ขอให้เอลวินและชิบะทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่คนดีๆที่คอย support เรา และก็ไม่ว่าจะทำอะไร ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดี ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สามารถทำมันได้อย่างลุล่วง ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ขอให้ทุกๆคนมีเงินทองไหลมาเทมาใช้อย่างไม่ขาดสายนะครับ และหลังจากนี้จะเป็นตอนพิเศษ นั่นก็คือนายพอยต์กับร้านไก่ทอดเคของเขา
A few moments later.
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ทอด มี เรียกว่าอะไรบ้างวะ เป็น chicken pop นะครับนักเก็ตแล้วก็จะมีไก่ป๊อปเพิ่มมาอีกชิ้นนะครับ รวมเซตนี้ก็138 บาท ก็ ไก่ทอดข้ามปี ลงทวิตในเอวีนูเมื่อไหร่ ผมก็โดนถอนขนเมื่อนั้น ตามนั้นครับ
เราจะมาเคี้ยวไฟฟ้าท้าเอลกัน มันไก่ป๊อป เราจะได้อะไรจากการซื้อ KFC 1กล่องกันนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยเลย ซื้อล่าสุดเมื่อกี่ปีก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะ บาร์บีคิว นี่เป็นซอสบาร์บีคิว บินไม่เกี่ยว เป็นกล่องมัน อันนี้เป็นทิชชู่ โอ้ยผ้ามันดีนะเนี่ย ทิชชู่ ทิชชู่มันดี
สวัสดีครับก็ วันนี้วันที่1 มกราคมนะก็ <laughs> ไม่ได้ไปไหนหรอกครับผมก็ไปดูหนังนั่นแหละ ในกทมเนาะ เนี่ยแล้ววันนี้คือจะบอกว่ากทมนี่รถโล่งมากอุ้ย <laughs> เขามาถึงแล้วก็ไปซะละ เนาะอ่ะ นี่ แต่เมื่อกี้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าคนมันโล่งๆนะ คนโล่งๆเลย ดีจริงๆเนาะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจะดูหนังเรื่องอะไรเดี๋ยว ไปถึงที่ห้างก่อนเนาะวันนี้ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวฮะ หลังจากยืนรอมาประมาณเกือบ ฟังจบไปได้เพลงนึงอ่ะ <laughs> เนาะ ได้เวลาก้าวขาขึ้นสักทีครับผม แต่วันนี้คนน้อยมากพูดเลยว่าคนน้อยมาก เขาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนั่นแหละ <laughs> นี่ครับผมได้มาเรียบร้อยมูฟาซาครับผมที่นั่ง H11 นะกดโปรโมชั่นมา <laughs> เหลือ120 บาทนะครับผม อ่ะดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งร้าน Starbucks ปกติผมมาทีไรคนจะเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้คือ <laughs> ยังไม่มีคนมาเลยนะครับผม ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นร้านเกมแล้วก็ร้านคาราโอเกะเนาะก็ร้านคือร้านเปิดแล้วแต่ว่าพวกตู้เกมเขายังไม่เปิดนะ แล้วก็พวกตู้คาราโอเกะเขาก็น่าจะยังไม่เปิด แต่ตอนนี้คือ คนแบบว่า หาไม่ <laughs> มีอยู่ไม่เท่าไหร่ครับผมเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองเนาะโอ้เจอลิซ่าด้วย <laughs> เดี๋ยวเราปิดไปด้วยภาพของ ลิซ่า นี่ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อีกที่หนึ่งแล้วก็คือแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็แรกผมกะว่าจะมาแบบ ซื้อของไปฝากพ่อกับแม่หน่อยซื้อขนมไปกินซื้ออาหารไปกิน ร้านเคในตำนานด้วยนะครับผม แต่คือผมเห็นคิวแล้วผมท้อ <laughs> นะผมเห็นคิวแล้วท้อเหลือเกินก็เลยโทรไปบอกที่บ้านว่า เดี๋ยวค่อยไปซื้อกับข้าวแถวบ้านเราเอาแล้วกัน <laughs> นะผมก็เลยมาเดินเล่นเอาแล้วกัน นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นตัวที่วินเคยเก็บสะสมมานะผมจำไม่ได้ละ อุ้ย เฮ้ยสวยสวยสวย อันนี้349นะ ถ้าเหมายกแพ็คมันเท่าไหร่เนี่ยอ๋อนี่ไงเขามีราคาติดไว้ ถ้ายกก็2792เลย อ๋ออันนี้จะแพงหน่อย399อันนี้มัน349ไง ถ้าอยู่ก็3192เนาะไม่แต่มันสวยนะ สวยมาก อันนี้ก็399เหมือนกัน มันอ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรมันภาษา sleep เหรอน่าจะ sleep เนาะ เนี่ยเหมือนเป็นตัว L แล้วก็ E E แล้วก็ P ใช่ไหม อันนี้ Dreamland Dreamland อะไรอ่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจ Love Life เหรอ น่าจะประมาณนั้นเขาบอกว่ามี8ตัวแล้วก็มี Secret 2ตัว แต่เนี่ยเท่นี่ชอบนี่ชอบ Fairyland อ๋อ นี่ไง E L V E S F Left F อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> อ่านยากหน่อย โอ้แค่ตัวอย่างก็สวยแล้วนะ เนาะ อันนี้สะดุดตาผมมาก <laughs> ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่ละเนาะประมาณนี้แหละโอ้ยทอมแอนเจอรี่ <laughs> โอเคผมว่าผมก็คงพอประมาณนี้แหละวันนี้เป็น <laughs> อีกหนึ่งวันที่ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะมันก็แค่ นี้แหละ <laughs> นะแต่ก็ได้ดูหนังตามที่หวังแล้วมูฟาซาอยากดู มาตอนปลายปีแบบว่าไม่ว่างสักทีวันนี้ก็ว่างเรียบร้อยละเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ
20 บาทครับ ผมขอละผมไม่มีเงินแล้ว
ไม่
ผมขอละ
ไม่คุณสัญญา
เอาไปเขาคุกเข่าเลยเหรอ
เมื่อวันเกิดผม
ผมบอกตอนไหน
ฮะ
ผมไม่เห็นจำได้เลย
วันที่8 กรกฎาคมเดี๋ยวย้อนให้ดู
เขามีวันด้วยวะ
ผมสั่งไปแล้วอ่ะ
<laughs>
วาดรูปอยู่
วาดรูปเอ้ย สมองไหลกันจัง <laughs> จะถ่ายออกมายังไงให้สวยดี
ได้แล้วคุณได้แล้วนี่
อ๋อโอ้ยเอ้ยสวยสวยสวย นี่ครับผมนี่ผมใส่เป็นข้าวดง เนาะนี่เขายิ้ว
อันไหนดี
เลือกเลย นี่แคปเจอร์ใช่ กีวีนี้ยังอยู่นะครับที่วัสถาคาเฟ่มาหยิบกันได้นะจ๊ะ เฮ้ย เอาใบนี้ว่ะ กดดันต่อกดดันต่อ
อย่ากดดันหนู
หายังไงให้น่ารักคะ
หายังไงให้มันดูสวยเร็วเร็วเร็ว
กดดันฉันให้รักใครจะได้ไหม
เอาแล้วครับวากิวคุง เอาละ <laughs> มือสั่น <laughs> มือสั่น หนาปึกเลย
หนาปึกแต่เอวีนอยู่หน้าหลัง
เอ้ย
วิ วิ วิบวับวิบวับ
โอเค ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศร้านนะครับ คนคนนี้คุ้นๆไหมครับ
พี่เติ้ลค่ะ
ว่าเขาคือใคร
พี่เติ้ลค่ะ
นี่ครับผมโอ้ยเป็น LV ในชุด โคนะนะครับ เอ๊ด้วย คนสั่งคือคนนี้ครับโอ้โหดูปฏิกิริยาเขาครับ กำลังถ่ายอยู่ครับโอ้ นี่ครับมีคนด้วย
กองเชียร์ครับกองเชียร์
เจออย่าซุดนะ ไม่เอานะ
โอ๊ยน่ารัก
เดี๋ยว เขาทุบโต๊ะอ่ะคุณ เขาทุบโต๊ะอ่ะ
น่ารักทุกโต๊ะเลย
ใจเย็นนะ มือไม้อ่อนหมดแล้วครับ ไม่กล้าจับด้วย เอาแค่นี้แล้วกันนะเอวีเราแค่นี้นะพอ ยังรอ
พี่ชวีน
พี่ชวีน นะ น่ากินมาก อันนี้ก็น่ากินกันนะครับโอ้ยกล้องไม่โฟกัสนี่
ได้เวลาจ้วง
มา จ้วงก่อนเลยครับผมนี่คุณวากิวนะครับกับโพชั่น
ขั้นแรกต้องดมก่อนนะ
หนึ่งรอบมันก็จะได้ประมาณ
มะนาว
อร่อยไหม ปื๊ดหมดถุงเลยหมดถุงเลยหมดถุงเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูมัทฉะมันจะใช้แค่40เลยนะ
บอกมาถ่ายอยู่
คุณกดคุณต้องรอดูระดับน้ำ
รสชาติ
นี่
ไปดิ เวลา140ครับ
วันนี้ยังไม่โดนกาแฟเลยสักแก้ว
นี่ก็ได้เนี่ย ดู
โอ้ย ร้อยจับ3 นาที
แอปเปิ้ลอ่ะ
ปักด้วยเหรอ
กุหลาบแอปเปิ้ลไม่ใช่เหรอโซดากุหลาบแอปเปิ้ล
ใส่ไซรัปแอปเปิ้ลไปแล้วค่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
เ
โอเค
เสร็จแล้วนะ โอเค
คนนิดนึงให้แบบว่ามันไล่สีขึ้นมานิดนึง แล้วเราค่อยไปปิดฝา
ครับเชฟ
ขอบคุณค่ะ
ครับเชฟ
เรียบร้อย
3 นาที
Dirty เหรอ
ใช่ค่ะ Dirty Classic
สุดยอดครับ
แก้วโคตรสวย
นี่ครับผม อ้าวเซิร์ฟ
ชนชน
ชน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 
ขออนุญาตนะ
เสิร์ฟนะครับ
นี่ครับ
อ้วนเลยครับ
ไม่ครับ
โอเคอ่ะประมาณนี้พี่เก่งมากเก่งมากครับ
รอดูว่าคอมเมนต์ลูกค้าจะเป็นยังไงครับ
เอาละครับนี่คือ Arabian Night อีกไม่รู้กี่แก้ว
กินแก้ว
ปิดปะ
กินแก้วนี้เท่าไหร่ไปแล้วนะ
นี่ ตอนนี้กำลัง
ข้างหลังอีกสองหยิบเร็ว
ๆมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วปันปัน
นี่อันนี้สวยนี่สวยเอ้ยน่ารักไหม นี่ดูดิ ครับอาราเบียนไว้มาแล้วหนึ่ง
ต้องรอครับแม่
อะไรธรรมดาอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวรออีก3แก้วป่ะ อันนี้ไปปิดก่อน
แล้วก็อันนี้เป็นโซดา นี่ครับผม ปาร์ตี้ Arabian Night โดยแก๊งชิบะนะครับ สั่งกัน5แก้ว5คน อยู่ดีก็สั่งกันเฉยเลยงงเหมือนกัน นะ นี่ ดูดิโหสีสันสวยงามมากผมนี่แก้วตรงกลางนี่
อาราเบียนเล่นจ้ะ
อันนี้เป็นขนมสายไหมหน้าชิบะนี่น่ารักมาก
ชิบะนี่มันชิบะจริงเหมือนอะไรรู้ป่ะมันไม่เหมือนสายไหมหน้าชิบะนะ
มันเหมือนอะไร
เหมือนชิบะกำลังแกล้งกินขนม
ถ่ายกันใหญ่เลยครับตอนนี้
มุมนี้ได้เลย
นี่ถ่ายกันใหญ่ครับผมถ่ายกันใหญ่อ้าวทุกคนพร้อมกัน1 2
ใช่
ใช่โย สุดยอดครับผม นี่ ครับแสงออกปากแน่นอนคืนนี้ นี่โอ้โห สุดยอด
สมมติใส่เข้าไปแล้วมันกวน
อาราเบียน อาราเบียนล้วนๆครับ Arabian Night
อ่าฮะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ ช่วงสิ้นปีปีใหม่ของเหล่าชิบะนะครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> เนาะ เดี๋ยวมี vlog อะไรน่าสนใจยังไง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม เจอกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้รอ BTS กันต่อไป ยาวๆ